สวัสดีค่ะ ย่าแดงนะคะ วันนี้ได้โอกาสมาตลาด ส.รุ่งเรืองอีกแล้ว ตรงถนนสายสามสี่ห้า โอ้ยไม่ได้มาแล้วนานแล้ว จะไปซื้อขนมจีน ซื้อขนมจีนกับ ลูกชิ้น โอ้ไม่ได้มานาน อยากกินขนมจีน ขนมจีนอร่อยมาก ตลาดนี้ อุ้ยนี่ นี่มาถึงก็นี่เลย ดูสิ นี่ข้าวหมูแดงน่ากินอ่ะ เท่าไหร่คะ มีข้าวหมูแดง หมูแดงหมูกรอบหกสิบ อยากกิน แต่แรกว่าจะกินขนมจีน แต่แรกว่าจะกินขนมจีน ได้แล้วค่ะ หมูแดงหมูกรอบ เอ๊ะ ลูกชิ้นยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้สิ อันนี้หมูแดดเดียวทอด หมูแดดเดียว อ่า นี่ขนมหวาน นี่ขนมหวานเจ้านี้ก็อร่อย นี่ส้มตำ นี่ เปียกปูน เปียกปูนกะทิสด ลอดช่อง มีกล้วยด้วยอ่ะ กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อมเท่าไหร่คะ เอากล้วยเชื่อมสองกล่องค่ะ มีกล้วยเชื่อม ถูกมากยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวไปซื้อฝากที่ที่ทำงาน นี่เฉาก๊วยสิ ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ สลิมก็น่ากิน อ๋อ อยากกินไปหมด เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาซื้อ เฉาก๊วยกินซะหน่อย นี่ปลาเผา ปลาเผา ปลาเผา ได้กล้วยเชื่อมแล้ว มีไก่ทอดเนี่ย นี่น้ำยากะทิ นี่ย่ากินประจำ หอมจังเลย อืม ส่วนอาหารสดผักสดเขาจะอยู่ด้านหลัง อาหารสดผักสดเขาจะอยู่ด้านหลังนี้ เขามีกะทิ อืมผักสด
ก็ใส่ไว้วันเดียวแล้วอีกวันก็ รู้ไปเย็นแล้วพรุ่งนี้
อืม กล้วยทอด ข้าวสวย มีหมด ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นหายไปไหนหมด อืมทอด อันนี้ยำ ยำก็น่ากินนะเนี่ย
สองถุงห้าสิบ
ยำเขาก็น่ากินนะ กินคนเดียว <laughs> อ่าถุงเท่าไหร่ฮะ ถุงเท่าไหร่อ่ะ
สองถุงห้าสิบถุงเดียวสามสิบ
เอาถุงหนึ่งเอายำกุนเชียง
สามสิบบาท
ได้ยำกุนเชียงมาอีกหนึ่ง มีฝั่งโน้นก็มี ปลาทอด โอ้โห นี่หมูสเต๊ะไหม หมูสเต๊ะก็น่ากินนะ เอาเฉาก๊วยค่ะ อ่าเฉาก๊วย <laughs> เฉาก๊วยถุงหนึ่ง อืม ได้แล้วเฉาก๊วย ถุงละยี่สิบ อันนี้คืออะไร ทางนี้ก็มี เส้นสดขนมจีน ขนมจีนน่ากินนะ ขนมจีนก็น่ากินอันนี้น้ำพริก นี่ไงลูกชิ้นโอ้หาตั้งนานลูกชิ้นยี่สิบบาท ลูกชิ้นยี่สิบบาท ขายเส้น อืม นี่ขนมปัง อันนี้พิซซ่ามั้ง ย่าขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาตลาดส.รุ่งเรืองทั้งที่ไม่ได้มานานแล้วนานมากแล้วนะ เพราะว่าปู่ไม่ได้พามาเผอิญวันนี้ไปนครนายกกับลูกชาย ลูกชายก็เลยมาซื้อกับข้าว เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านทางนี้ ถนนสายสามสี่ห้า ของได้ของกินมาก็สามสี่อย่างแหละ เออขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ